ได้กินไหม
ยังค่ะ ไกลเกิน
โอ้ยได้กินไหม
โอ้โห ต้องให้ได้กลิ่นขนาดนั้นใช่เหรอ
ว้ายุนเป็นคนยังไงนะเนี่ยทำสดบาร์บีคิวก็ยังได้เลยแม่แบบไม่สนใจบาร์บีคิวของเรา
สนโหบริกินคิวน่ากินขนาดนี้
ว้าสวยไหมสวยไหมจ๊ะ
ให้คำหนึ่ง <laughs>
บาร์บีคิวต้องกินคำใหญ่นะครับทุกคน
เธออะหลายใจนะ
ในใจคือ
มีใจให้คนอื่นเยอะ มีหลายใจหัวใจไก่
จะ อันนี้มุกของเธอ มุกใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
<laughs>
สวัสดีครับทุกคนผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมจะทำนี่นะครับทำบาร์บีคิวอ่ะแต่ว่าทำไมบาร์บีคิวมีหัวใจไก่ทุกคนแบบสงสัยไหมครับเพราะว่าวันนี้ทำบาร์บีคิวสองแบบหัวใจไก่กับหมูนะครับทุกคนที่เกาหลีนะครับทุกคนที่ถนนน่ะแม่ค้าพ่อค้าขายหัวใจแบบเป็นเสียไม้เยอะนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ที่ไทยก็มีใช่ไหม
จ้ะ
เมื่อก่อนอ่ะตอนผมเป็นไม่มีตังค์เท่าไหร่ใช่ไหมครับหมายความว่าตอนนักศึกษาอะไรเงี้ยอยากกินเหล้าแต่ไม่มีกับเกมใช่ไหมครับซื้ออันเนี้ยหัวใจย่างมากินนะเพราะว่าหนึ่งไม้ยาเป็นไม่ไม่เท่าไหร่หรอกดูนะอันนี้แบบกลมๆมันยาวๆเหมือนหน้าเธอใช่ไหมแล้วก็แบบตัดไม่ต้องแบบลึกๆนะ
อ่าอ่า อ่ะ
ครึ่งหนึ่งนิดเดียวปุ๊บ แล้วก็ปลดได้เลยปุ๊บแล้วก็ถ้าหัวใจมีน้ำมันเยอะใช่ไหมก็ตัดตัดออกประมาณนี้
ตัดทิ้งเหรอคะ
อ่าอันนี้ตัดทิ้งก็ได้ใช้แค่อันนี้กรอบๆอย่างเดียว
อ่าอ่าโอเค
แล้วก็อันนี้ สันในหมูนะครับทุกคนผมเลือกสันในหมูมาเพราะว่าซ่อมาฟันฟันก็ยังไม่โอเคเธอรู้ไหมสันในคือแบบนิ่มที่สันในหมูนะราคาก็แพงด้วยเขาก็ตั้งใจลงทุนเพราะว่าเธอนะเพราะว่าเธอหน้าอ้วนเอาไม่ใช่เธอฟันไม่ดีใช่ไหมวันนี้นะครับทุกคนใช้ทานของส้มของแพงๆหมดเลยนะครับส้มบอกว่าทานนี้แบบคุณภาพดีจุดไฟง่ายดีมากใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเป็นเหมือนเหมือนกัน <laughs> บาร์บีคิวเนี่ยแบบใครๆก็ชอบใช่ไหมครับผมก็ชอบบาร์บีคิวไทยเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับราคาก็ไม่แพงอ่ะถ้ากินบาร์บีคิวอ่ะแบบที่ถนนเกาหลีใช่ไหมครับราคาก็แพงหน่อยนะปกติที่ไทยอ่ะหนึ่งไม้สิบบาทถ้าคุณภาพดีแล้วก็แบบให้เยอะก็ก็ยี่สิบบาทใช่ไหมครับทุกคนแต่ที่เกาหลีอ่ะสตาร์ทเริ่มแต่สามสิบสี่สิบบาทนะครับจริงๆผมก็อยากกินหัวใจไก่มากกว่าบาร์บีคิวนะครับทุกคนไม่กินหัวใจไก่มานานแล้ว เรารู้สึกว่าช่วงนี้เรากินหมูเยอะเกินไป
ทำไม
กลัวว่าแบบสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
ปกติคนก็กินปกติป่ะคะ
ช่วงนี้เมนูในบ้านเราว่ามีแต่แบบหมูอย่างเดียวไงวันนี้ก็หมู
หรือจะกินแต่ผักอะก็ได้นะ
ได้อะไรเราเธอก็ยอมยอมรับไม่ได้
เธอนั่นแหละไม่ใช่เขา ดูเป็นคนอนามัยมากเลยอะใส่ถุงมงถุงมือเธอเสียบไม่เป็นอะเขารู้ว่าเสียบยังไงอะ
อ๋อจริงเหรอ
อืม
อย่างนี้ไม่ใช่เหรอเธอดูดิ
จ้ะจ้ะจ้ะ เก่งมากค่ะผู้ชายเกาหลีที่มาอยู่ที่ไทยเก่งที่สุด
เธอพูดอย่างนี้นะรู้สึกแบบเธอก็แกล้งเขาอ่ะไม่ใช่แบบชมเขาวันนี้รู้สึกผักเยอะนะ
มีอยู่แค่เนี้ยไหนผักเยอะผักของเธอมีแค่พริกแค่เนี้ยไหนผักของเธอไหนไหนโอ
วันนี้ไม่มีมะเขือเทศนะกับทุกคนก็เลยอะไรอะหอมแดงอ่ะ
้ มันเข้ากันไหมคะ
เข้ากันหอมแดงอร่อยนี่ไง
อ่ะอ่ะ
อย่างนี้นะ
อ่ะเขาจะเขาทำให้นะ
จ้า แล้วก็เธอเสียบเรื่อยๆนะเขาต้องทำน้ำจิ้มอ่ะน้ำจิ้มต้องอร่อยนะ
ชอบ บอกตัวเองเถอะ
วันนี้ผมเอาสูตรของคุณป้านะครับคุณป้าที่ขายบาร์บีคิวก็เลยวันนี้มันไม่อร่อยยากนะครับทุกคน
ทำไมขี้โม้จัง
จริงๆคุณป้าอธิบายใน YouTube ว่าคุณป้าเคยขายของมาแล้วไงทำที่บ้านหรือว่าอยากจะคนที่ขายของเอาสูตรอันนี้ไปใช้ได้นะอะไรเงี้ย
แล้วตอนนี้คุณป้าทำอะไรอะ
คุณป้าเหรอ ทุกคนจริงๆผมก็คิดมาหลายรอบแล้วนะครับซื้อซอสบาร์บีคิวมาทำดีไหมอะไรเงี้ยไม่ต้องทำเองดีไหมเพราะว่าไม่แน่ใจไงไม่แน่ใจว่าผมก็ทำแล้วก็อร่อยหรือเปล่าเพราะว่าบาร์บีคิวเนี่ยถ้าซอสไม่อร่อยก็
จบ
จบเลยนะไฮไลท์คือนี่นะครับทุกคนผงปาปริก้า
ขอแม่ยังเนี่ยใช้ของแม่ตลอด
แม่ผมขอปาปริก้านะ
ได้ยินมากเลย
ถ้าไม่แน่ใจว่าซอสอร่อยหรือว่าไม่อร่อยใช่ไหมครับต้องใส่ปาปริก้าเยอะนะ
แล้วถ้าใส่เยอะแสดงว่าไม่แน่ใจใช่ไหมคะ
ถ้าไม่แน่ใจใช่ไหมครับทุกคนน้ำตาลก็ใส่เยอะนะ
รวมๆกันมันจะอร่อยไหมเนี่ยทุกอย่างใส่เยอะหมดไม่ตวงเหรอคะ
โอ้โหช่วงนี้ไข่จะตวงโอ้ ได้กินไหม
ยังค่ะไกลเกิน
โอ้ยได้กินไหม
โอ้โหต้องให้ได้กลิ่นขนาดนั้นใช่เหรอ
ว้าทำไมอร่อยขนาดนี้
โกหก
จริงๆ โอเคไหมอ่ะ
อยากให้หวานหน่อยค่ะ
หวานกว่านี้เหรอ โอ้ยผงปาปริก้าใช้หมดแล้วของแม่แม่ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ไม่เป็นไรลูกโอ้ยแม่ขอบคุณมากนะครับแม่ลงทุนผมเยอะตลอดอ่ะ ว้ายุนเป็นคนยังไงนะเนี่ยทำซอสบาร์บีคิวก็ยังได้เลยขอบคุณนะครับคุณป้าที่สอนผมที่ YouTube อ่ะ
โอ้ลมแรงจัง ตัวเขาจะปิวเลยอ่ะ
<laughs> น้ำหนักเกินหกสิบกิโลใครจะปิวอ่ะแต่ผมชอบส้มส้มช่วงนี้นะครับทุกคนสองปีสามปีที่แล้วว่าส้มแบบผอมมากบางทีแบบผู้หญิงผอมเกินไปก็ดูไม่ดีนะ
ร้อนแหละ เธอชอบให้เขาอ้วนแบบนี้เหรอ
อ๋อ
<laughs>
เออชอบ
เธอชอบผู้หญิงแบบไหน
ฉลาดเรียบร้อยอ้วนแล้วก็หน้าแบบเก้มใหญ่แล้วก็เดินเสียงคุงควางคุงควางเพราะว่าแบบตัวหนักแล้วก็แบบสงสารรองเท้าเพราะว่าแบบเอี่ยมรองเท้าแบบหลายชั่วโมงใช่ไหมครับรองเท้าจะเบนอ่ะเขาชอบสเปคผู้หญิงแบบนี้ โอ้โหดูนะครับทุกคนของส้มสวยนะเธอก็แบบโอ้โหนั่งทำจุกเจ๊กจุกเจ๊กสุดท้ายทำสวยเขาชอบ
ทำไมต้องทำเสียงเองเนี่ยมันไม่ร้อนเหรอต้องทำเสียงเองอะ
โซมแม่โซม
โอ้โหแม่แม่เอาอะไรเอากล้วยทอดมากินก็เลยแม่แบบไม่สนใจบาร์บีคิวของเรา
ตอนโหบาร์บีคิวน่ากินขนาดนี้เดี๋ยวนี้พัฒนาการนะทำน่ากินทุกอันเลย
น่ากินแต่รูปนะ แต่ว่าไม่รู้รสชาติอร่อยหรือเปล่า
เธอ อย่าบูลลี่เขา
ก็ต้องพูดความจริง
เธอเขาไม่อยากไม่มีอารมณ์จะแบบทาน้ำจิ้มแล้วนะ
ถ้าถ้าถ้ายูนทำอาหารเกาหลีเอออาจจะไม่อร่อยแล้วจะทำอาหารไทยยังไงมันก็ต้องอร่อยวะ
เธอนิสัยไม่ดีเอาของอร่อยไว้ฝั่งตัวเองเอาของแม่ที่ตัวเองไม่ชอบมาไว้ฝั่งเขา
จริงๆอันนี้กินได้นะ
โอ้โหดูดิเห็นไหมเธอมาไว้ฝั่งเธอทุเรศ
เขาคิดว่าหมูว่าแพงไงก็เลยเขาให้เธอกิน ทานนี่ดีนะเฮ้ย
เฮ้ยอย่าพึ่งเขาจอง
อันไหนไม่จองอ่ะเขาก็ขอกินบ้างอันไหนไม่ใช่ของเธออ่ะ
อันนี้ของเขาหมด
โอ้โห ขอชิ้นหนึ่งหัวใจไก่ว่า
นู่นไงคะหนึ่งชิ้นอ่ะ
อันนี้ยังไม่สุก
ตัวเองให้เขาอ่ะตัวเองก็เอาไป
เดี๋ยวฝนตกเลยนะครับพี่จะฝนตกเลยนะครับจะได้แบบไม่กินทั้งหมด ทานดีมากทุกคนว้าสวยไหมกับสวยไหมจ๊ะอ๋อ นิ่มมาก อร่อยมาก 진짜 맛있다. 나 진짜 거짓말 하나도 안 할게요. 진짜 너무 맛있다. 어이! เมื่อกี้เขาพูดภาษาอะไรอ่ะอร่อยจนถึงแบบลืมเลยอ่ะเขาต้องพูดภาษาอะไรบ้างอ่ะจริงๆผมก็อยากให้แม่กินตอนนี้อ่ะแต่ว่าถ้าเรียกเฉยๆแม่ก็ไม่มานะ
ต้องให้สุกก่อนใช่ไหม
ไม่เขามีวิธี
อะไร อะไรคะ
ว้าทำไมวันนี้อร่อยขนาดนี้อ่ะถ้าแม่มากินอ่ะจะแบบโอ้โหตกใจมากเลยนะใช่ไหมเธอ ว้าว very good
เมื่อกี้ที่เธอพูดไปแม่ไม่ได้ยินสักคำอ่ะ
โอ้โหแม่หัวฟูๆเลยแม่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับแม่ไม่อยากจะออกกองอะ
ไม่เห็น
วันนี้วันนี้โซม อร่อย
อะไรใช่ไหมนิ่มนะหัวใจไกลอ่ะ
นิ่ม ขอบคุณนะคะที่วันนี้ทำอร่อย
เพราะว่า
เดี๋ยวนี้เริ่มทำกับข้าวอร่อยแล้ว
เฮ้ยวันนี้วันนี้ต้องขอบคุณอีโฮผงชูรสดิเปล่าวันนี้วันนี้ผมไม่ใส่ <laughs> แต่จริงๆอ่ะใส่ผงชูรสแล้วก็อร่อยนะแต่ว่าผมก็ไม่อยากจะใส่เพราะว่าอะไรถ้าใส่ไปก็ไม่ใครๆก็ทำอร่อยง่ายใช่ไหมครับผมก็อยากจะโชว์ว่าแบบไม่ใส่ก็แล้วก็อร่อยอ่ะแต่จริงๆอ่ะส่วนมากอ่ะผมก็ไม่ถ่ายคลิปใช่ไหมครับตอนไม่ถ่ายคลิปอ่ะแบบวันหยุดอ่ะผมก็ใส่นะ
รีบกินรีบอร่อย
เออรีบกินรีบอร่อย
ขิงไปไกลๆ ไปไม้อยู่ไหน
เห็นไป ช่วงนี้ไม่กลัวไหมเลยใช่ไหม
นี่ไงไม้
ไหมอยู่ไหนนะเนี่ยเห็นไหมกลัวมากเชียร์
เอ้ยต้องใส่สูตรผีบอกเขาด้วย ถ้าสูตรเธอบอกมา <laughs> อย่างเดียวไม่รอด
นั่นคืออะไรเนี่ยน้ำอะไร
ของเขาก็อร่อยนะ
สูตรเธอบอกกับสูตรผีบอกของเขามันต้องมิกกันค่ะ
ส้มมาเอาซอสอะไรก็อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะผมก็ว่าแล้วส้มมาแบบอยากจะทาเองอ่ะ ซอสของเขาก็ยังไม่พออีกเหรอ
<laughs> อ่ากินซอสของเธออย่างเดียวก็ได้แต่เขาไม่กินนะเธอกินไปแล้ว เป็นไงอากาศ
ดีอาหารก็ดีเมีย หัวใจไก่ไข่ดีนะ <laughs> ซื้อหมูมาแพงอ่ะสุดท้ายไข่ดีที่สุดคือหัวใจไก่โอ้โหทุกคน
ของเขา
จริงๆอันเนี้ยผมก็อยากกินมากเลยอ่ะหัวใจเขาแบบสุกที่สุดเออเขาสัญญาเธอไปแล้ว
ปล่อยสิคะ ให้คำหนึ่ง <laughs> ฮ่า
บาร์บีคิวต้องกินคำใหญ่นะครับทุกคนปกติใช่ไหมครับทุกคนตื่นเช้าแล้วก็โซ่มาถามผมนะครับเธอวันนี้เมนูอะไรผมบอกว่าอาหารเกาหลีโซ่มาแบบแบบตื่นยากนะครับแบบเอออีกสิบนาทีอีกห้านาทีแต่วันนี้เหรอเขาทำอะไรอ๋อเขาทำบาร์บีคิวสุดท้ายแบบไทยแล้วก็มีหัวใจด้วยส้มก็ จริงเหรอ
ไม่ถึง
ทำน้ำ
ไม่ถึงขนาดนั้นน่ะ
แล้วก็แม่ก็เหมือนกันเห็นไหมปกติแม่ถามผมว่าวันนี้ทำอะไรผมทำอาหารเกาหลีครับอ๋อแม่กินข้าวมาแล้วนะ <laughs> จริงๆบาร์บีคิวว่ากินอย่างนี้อร่อยนะครับทุกคนย่างไปกินไปครับเราไปซื้อบาร์บีคิวที่ตลาดใช่ไหมครับตอนแบบเพิ่งย่างแล้วก็ใส่ถุงรีบกลับมาแล้วก็ยังแบบอุ่นๆนะครับแต่ว่าแบบยังไม่ร้อนใช่ไหมครับกินอย่างนี้อร่อยที่สุดแล้ว ทุกคนวันนี้ผมก็พูดได้นะครับถ้าคนที่ไม่ไม่สะดวกไปซื้อมากินใช่ไหมครับทำกินเองได้นะแต่ว่ายุ่งยากหน่อยนะผมคิดว่าส่วนมากอะไปซื้อมากินดีกว่าเพราะว่าแบบช่วยช่วยกันไงเราก็ไม่ยุ่งยากใช่ไหมครับแล้วก็ช่วยแบบคนขายพ่อครัวแม่ครัวด้วยไงแต่บางทีอะแบบทำกินอย่างนี้ก็ดีนะเพราะจะได้รู้ไงแบบยุ่งยากแค่ไหนทุกคน อันนี้ท่านนี้คือสุดท้ายนะครับเราวันนี้กินแบบหมดแล้วนะหมูว่าหนึ่งกิโลแล้วก็หัวใจไก่ครึ่งกิโลสุดท้ายหนึ่งกิโลครึ่งนะตบมือหน่อย
ตบมือทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับช่วงนี้ผมก็ได้ไอเดียจากคอมเมนต์เยอะอยู่นะครับทุกคนผมขอบคุณมากๆนะครับเขียนคอมเมนต์ให้แบบไอเดียเยอะๆ
ยูนอ่านอยู่ยูนใช้ Google อ่าน
ใช่บางคนแนะนำว่าข้าวจีหรือว่าข้าวจีหรือว่ามีกะทิบาร์บีคิวอันนี้อันนี้ก็มีคนเขียนคอมเมนต์นะครับต่อไปก็เขียนคอมเมนต์เยอะๆให้หน่อยนะครับเขียนไอเดียหรือว่าอยากให้เราทำอะไรเขียนให้หมดเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ข้าวจี่ค่ะ